นี่ครับกะหรี่ปั๊บแสงจันทร์นะนี่ โทรศัพท์โบแบบ ไม่ไหวจริงมา ไม่ได้มาซื้อนานละปะเดี๋ยวไปกินที่บ้านกะหรี่ปั๊บแสงจันทร์ หน้าธนาคารกรุงไทยบางขุนนนท์ นี่ครับเพื่อนๆกะหรี่ปั๊บแสงจันทร์ที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ ที่บางขุนนนท์เห็นไหมเขาเขียนเลยนะว่าธนาคารกรุงไทยเห็นปะ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นซื้อมาตัวละ5 บาทหรือ6 บาทตอนนี้เขาขึ้นละขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้จริงไม่ได้ซื้อนานมากนี่ผสมแล้วบอกนะ ผสม10 ตัวใช่ปะ60 บาทเพื่อน โอ้มาทานทุกท่านต้องกินแบบร้อนๆเห็นไหมเขานั่งปั้นๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยกล้องโบอาจจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าไหร่พอแพนไปก็ดึกๆๆเลย มาชิมหน่อยยังร้อนอยู่เลย แบบมันแบบโทรศัพท์เขาไงครับไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่เพื่อนๆจะเห็นภาพจะรู้สึกว่าคือไม่ชอบไงเวลาดูช่องไหนแล้วเวลาเขาถ่ายภาพออกมาไม่ชัดแล้วรู้สึกว่า ไหวไหมนี่ <laughs> กล้องไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยมา ทานด้วยกัน สวัสดีครับ ก็ตัวละ6 บาทก็ ตัวไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กแต่ว่าไส้แน่นนะกันให้ดู ไงไส้เต็ม อันนี้ ไส้ถั่วโบแม่เหรอ ไม่เอา โบไม่ชอบกินกะหรี่ปั๊บเพื่อนนะโมเอาบ้าอร่อยนะ โอเค <laughs> คำเดียวรู้เรื่อง อร่อย แล้วก็กินกับกาแฟของโปรดของเราอวยอย่างกับพ่อกูปลูกกาแฟอร่อยจริง นะอวยเหมือนพ่อปลูกอร่อยจริงเพื่อน เดี๋ยวเรามีความคิดว่าเรากินแต่กาแฟดำมานานละเราอยากจะซื้อ Coffee-mate กับ นมมาลองชงดูบ้างว่ากาแฟเนี้ยเวลาชงเป็นแบบนัวๆจะรสชาติยังไงเนาะเพราะว่ากลิ่นมันหอมละมุนมากเลยเนาะหอมเข้มเตะจมูกคืออยากรู้ว่าถ้าเราทำแบบหวานจะอร่อยไหม มา ขอพูด กรอบ จะเช็ดหน้านี้เนี่ย มันเหมือนมันนิดนึงอ้าวทำไมยิ่งเช็ดยิ่งมันแป๊บนึง มาแล้วเห็นไหมครับ วิ่งโทรศัพท์โบก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้เช็ดหน้าจอตอนที่เราไปถ่ายอ่ะ กรอบ อร่อย ของฝากสระบุรีใช่ไหมที่เราเคยซื้ออ่ะโหบางร้านนะ เขาน่าจะทำไปนานแล้วนะ แต่ถ้าเราซื้อใหม่แบบนี้มันจะอร่อยกรอบ ลองกินอีกรสหนึ่งรสไก่ โอ้โหเต็ม10ไม่หัก10 เต็ม 100ไม่ใช่100 เต็ม 10เราจะดูได้ยังไงวะอันไหนหวานอันไหนเค็มอ๋อที่เป็นเม็ดมั้งอะเมื่อกี้นี้เป็นจุด เขาก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะ ปกติเขาแยกถุงได้ใช่ปะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่แยก
นั่นแหละเลยปกติเขาจะแยกนะมัดบางทีก็ถุงอันนี้เป็นปลา อะไรนะ อันนี้แน่เลยอันนี้ไม่มีจุดอันนี้ไก่แน่เลยโบ เราต้องใช้ความฉลาดของตัวเอง ความฉลาดเท่าไหร่นะ 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่ใช่ 84,000 พระธรรมธรรมไอคิวเว้ยไม่ใช่ <laughs> เนี่ยไก่ถั่ว บอกเลยว่า ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมไก่ หมูกรอบทุกอันเลยอ่ะ เขาทอดใหม่สดทุกวันนะเขาน่าจะขายหมดแล้วเขาคงกลับบ้านเนาะก็ถึงว่านั่งปั้นกันเนี่ยเห็นปะ
ขายไม่หมดเขาไม่กลับบ้าน
เออไปช่วยเขาซื้อนะ <laughs> เขาอร่อยอยู่แล้ว ไม่เอาอร่อยนะลูก นะโมอร่อยกว่าบางโขอีกนะเอาไหม เอาไหม
สนใจปะ
นี่กะหรี่ปั๊บเอาไหม
ก่อนไม่เอา
เอาเปล่า
บอกไม่เอาเดี๋ยว
เอาเปล่า
คนดี
นี่ดูสายหน้าแม่มาสายหน้าลูกเดี๋ยว
นี่นะ
คนเลี้ยงเด็กอันนี้คนเลี้ยงเด็ก
วิ่งไปโดนแดดด้วย
อ่ะนะเอาเปล่า
โอ้ยโวยวายเลย
เออก็ไม่เอาติลูกไม่เอาครับไม่ครับพูดก่อนเลย
นะครับ
ดีแล้วไม่ต้องแย่งกูกิน <laughs> เอาอีกแล้ว ดีแล้วไม่มีใครกินเราจะได้กินคนเดียวนะบอกพูดว่าอะไรนะ
ตะกะ
ไม่ต้องชมหรอกเราเป็นคนมีตรรกะอยู่แล้วเยี่ยมคนเก่งต้องมีตรรกะครับผม หรือว่าคนละอันกันวะ ต้องคิดละ <laughs> อ๋อ ตรรกะกับตรรกะมันไม่เหมือนกันนะครับ อ้าวเมื่อกี้ไม่หยุดวิดีโออีกแล้วแม่งโคตรงงเดี๋ยวต้องรีบเอาโทรศัพท์นี้ให้มันละ เดี๋ยวก็ถ่ายบางทีอ่ะพูดอยู่ตั้งนานแล้วแม่งไม่แบบมันไม่ได้กด เราก็คิดว่าเราแตะทีเดียวก็ไปแล้วเนาะเนี่ยเมื่อกี้นึกว่ากดหยุดแล้วมันก็ยังเล่นอยู่อีกโอเคไปละ กะหรี่ปั๊บแสงจันทร์ครับผมบางขุนนนท์โปรโมทให้อย่างกับเป็นพ่อแม่ไม่ใช่นะมันอร่อยของอร่อยจริงเราไม่ได้อะไรหรอก ไปลองกินดูแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปสระบุรีก็ได้นี่อะไรเงี้ยแต่เขาไส้เขาเยอะกว่านะแล้วแต่ชอบครับอร่อยดีกันละ เฮ้ยกะหรี่ปั๊บสระบุรีตัวเท่าไหร่วะ15ป่ะ แพงอยู่เนาะเฮ้ยนี้ได้ตัวแบบ
น่าถูก
แล้วแต่ชอบแล้วกันเพื่อนถ้าอร่อยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน เนาะ ถ้าบอกเขาว่าตามมาจากช่องสบายสบายสไตล์เราอ่ะเขาจะงง เขาจะงงเขาไม่ได้ลดให้หรอกนะ พี่พูดทำไมใช่ป่ะอยากพูดเฉยๆไปละ <laughs> แค่รู้สึกว่า เวลาที่ทีวีเขาทำกันอะถ้าพูดมาจากรายการนู้นรายการนี้เขาจะลดเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแต่ถ้าพูดว่ามาจากช่องสบายสบายสไตล์เราอ่ะ เขาก็จะงงแป๊บนึงอ่ะ แต่ไม่แน่เขาอาจจะลดให้นะ <laughs> ไปแล้ว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
นั่นแหละก็มีประโยชน์แค่ตรงนั้นแหละเนาะ
น้ำ
บายด้วยเนี่ย โบ bye bye
ได้
ใส่เสื้อชาวล็อกด้วยว่ะมาแล้ว เอา
เอา